สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonderful Tarot Reading นะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องความรักอีกแล้วนะคะ เป็นหัวข้อที่แบบลูกดวงพี่โอเนี่ยถามบ่อยมากๆเลยนะคะ แฟนเก่านะ แฟนเก่าเขาคิดยังไงกับเรา เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันหรือว่าห่างกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหมือนเดิม จะมาทำเป็น pick a card นะคะ ให้เลือกสามกอง คุณรู้สึกดึงดูดไพ่กองไหนมากที่สุดนะคะ เลือกกองนั้นได้เลยค่ะ
ไพ่กองไหนดึงดูดใจคุณมากที่สุดเลือกกองนั้นเลยนะคะ กองที่หนึ่งหินสีอิฐ กองที่สองหินสีชมพู กองที่สามหินสีเขียวค่ะ
โอเคนะคะ เราจะมาดูกองที่หนึ่งนะคะ ว่าแฟนเก่า แฟนเก่าของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้นะคะ กองที่หนึ่ง อุ๊ย เอาจริงๆนะ กองที่หนึ่งนะ แต่พี่โอขอขยายนิดนึง เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ แต่ทีนี้ อืม เขาไม่ได้คาดหวังที่เขาจะกลับมาคืนดีกับเรานะคะไม่ได้คาดหวัง เขามองว่า เขามองว่า พี่โอไม่แน่ใจว่าในระหว่างตอนที่คุณคบกันก่อนเลิกเนี่ย มันมีบาดแผลอะไร หรือทำให้เขารู้สึกเสียใจมากๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันขึ้นสามดาบ สามดาบหรืออาจจะมีใครบางคน ไม่เราก็เขานะคะ ที่ ที่มีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา เออ บุคคลที่สามอาจจะมีคนอื่นเข้ามาลักษณะแบบนั้น พี่โอไม่แน่ใจว่า ว่าเป็นในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ อืม ที่เลิกกันไปเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่โอเปิดเพิ่มสิว่าเป็นยังไง เขาว่ายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ ตัวเขาว่ายังรู้สึกดีกับคุณอยู่ อืม แต่ทีนี้พี่โอไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องราวอะไรกันหรอก่อนเลิกกันมาอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเขา เขายังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ไหมอ่ะ ยังแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ ยัง ยังคอยเฝ้าดูคุณอยู่ แล้วถามว่ายังรู้สึกดีกับคุณไหม ยังรู้สึกดีนะคะ แต่พี่โอไม่แน่ใจว่าตอนที่เหมือนแบบ เออเลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่ม ในความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะกลับมาได้ไหม พี่โอมองว่ากองแรกอะ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แต่ว่าถามถึงเรื่องของการกลับมา พี่โอมองว่าค่อนข้างยาก แต่มีใจที่ผูกพันกับคุณอยู่นะคะ ยังมีเรื่องที่มันเหมือนยังค้างคาใจแล้วเขายังรู้สึกว่าเขาทำผิดกับคุณอยู่อะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ ประมาณนั้นพี่โอมองว่ากองที่หนึ่งอะ ผู้ชายคนนี้คนที่คุณเคยคบนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เป็นที่ดึงดูดของสาวๆ Devil เป็นลักษณะของคนที่มีความดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ แล้วเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะ พี่โอ๋มองว่าเขาดูเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ได้หยุด ยังไม่ได้หยุด ในเรื่องความรักนะคะ ยังไม่ได้หยุดในเรื่องความรักนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งแฟนเก่าคนนี้นะคะ ดูเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วดูเป็นคนที่เหมือนแบบจะดึงดูดสาวๆเข้ามาเยอะ แล้วเหมือนมีสาวๆชอบเขาเยอะด้วยนะคะ ประมาณนั้น อืม พี่โอ๋มองว่าเหมือน เหมือนหากเขามีการทักมาหาเราหรือว่าทักทายมาเหมือนแย่ๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่โอ๋มองว่าเหมือนเขาก็ทักมาเฉยๆไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะกลับมานะคะ เหมือนอารมณ์ประมาณแบบอยากคุยเหงา เออ อะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่าเขามีคนเข้ามาหรือยังคนนี้พี่โอ๋มองว่าเขาก็ยังไม่ได้หยุด ไม่ได้หยุดหรือว่าไม่ได้คอมมิตที่ใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถึงแม้จะเลิกกับเราไปแล้ว ถึงแม้ว่าสมมุติว่าก่อนที่เลิกกัน จะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ พี่โอ๋มองว่าเขาก็ยังไม่ได้หยุดกับใคร มองว่ายังเป็นคนที่เหมือนแบบใช้ชีวิตโลดแล่นอยู่ อยู่กับความสนุกสนานอยู่นะคะ Devil เป็นลักษณะของความหลงไหลคลั่งไคล้ยังไม่ได้ commit กับใครร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ย ใครเข้ามาในชีวิตนะตอนนี้ก็ ก็เหมือนแบบ ก็เหมือนเห่อแป๊บๆอะค่ะ เหมือนเห่อแป๊บๆชอบแป๊บๆแล้วก็ไม่ได้ long term ลักษณะแบบนั้น อืม พี่โอ๋มองว่าเหมือนเขายังไม่หยุดนะคะ คน คน คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ เหมือนยังไม่ได้หยุดหรือว่ายังไม่ได้อยากจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งเนาะ เป็น Devil แล้วตัวเขาเองมักจะวนเวียนกับคนเก่าๆเช่นกัน ทักไปหาคนนู้น ทักไปหาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานแบบนั้นนะ อืม แต่พี่โอ๋มองว่าถ้าเขาจะกลับมาเป็นลักษณะแบบแฟนไหม พี่โอ๋มองว่าไม่ หรือตัวคุณเองอะค่ะ ก็แค่อยากจะรู้ว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไง ตัวคุณเองก็อาจจะยังไม่ ไม่ได้อยากจะกลับไปหาเขาเช่นกัน แค่อยากจะรู้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย พี่โอ๋มองว่าเขาทักมาก็เป็นลักษณะของมันอยากคุยด้วย อยากคุยด้วยแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าจะกลับมาจริงๆ พี่โอ๋มองว่าเหมือนแบบ อย่าใจอ่อนนะ กลัวจะเป็นในลักษณะเหมือนแบบว่ากลับมาเพื่อจะ เพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ เออไม่ได้จะคอมมิตกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย กลับมาเพื่อผลประโยชน์พอหมดผลประโยชน์แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนเดิม ห่างทำตัวห่างเหินเหมือนเดิม เหมือนเป็นลักษณะแบบคุยคุยแบบเลี้ยงไข่อ่ะ เออ เป็นลักษณะคุยคุยแบบเลี้ยงไข่อะค่ะ พี่บอกว่ากองหนึ่งก็ยังไม่ชัวร์นะคะ เป็นเหมือนเป็นลักษณะทักมา ทักมาเป็นงานนั้นนึกได้ก็ทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาพี่ออกมองว่าเหมือนเขาก็ยังนึกถึงเราอยู่แหละ ยังนึกถึงเรา แล้วมองว่าเราเป็นคนที่น่ารักคนนึงอะ แต่ถามว่าเขาหยุดหรือยังอะ เขายังไม่หยุดแต่สิกองที่หนึ่งอะ เป็นเดวิล พี่โอไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ตอนที่คบกันนะเป็นลักษณะของอยู่ด้วยกันแล้วคอยปรึกษาอะไรกันหรือเปล่าหรือคุณเป็นที่เป็นที่ปรึกษาให้กับเขานะคะเขาชอบการที่คุณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้เขามีเรื่องมีเหตุมีเรื่องราวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบมาปรึกษาคุณเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะถ้าคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะเป็นลักษณะเหมือน ตอนที่คบกันก็คบกันเหมือนเพื่อนลักษณะแบบนี้ค่ะเราให้คำปรึกษาเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเขาด้วยซ้ำไปนะคะลักษณะนั้นอืมลักษณะแบบนั้นนะดูเป็นคนที่ยังไม่หยุด อยู่เป็นคนที่ไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วมองว่าตอนที่คบกันคุณน่าจะแบบ เอ่อตามใจเขาหรือเป็นที่ปรึกษาให้เขาอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเขาก็ชอบมาปรึกษาคุณนะคะพี่โอ๋มองว่าสำหรับแฟนเก่านะคะคนที่เลือกกองที่หนึ่ง เขาก็คิดถึงคุณแหละ อืมแต่ถ้าจะกลับไปอ่ะเป็นลักษณะมันมัน มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ มันก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็จะเลี้ยงไข่เราแบบเนี้ยค่ะเขาก็ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครร้อยเปอร์เซ็นต์อืมเหมือนประมาณแบบว่า อืมอยากจะคุยกับเราด้วยแต่ก็อยากจะใช้ชีวิตอิสระด้วยอ่ะซึ่งพี่โอ๋มองว่าตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้อยากจะได้คนแบบนี้เข้ามานะคะพี่พี่โอ๋มองว่าคนที่เลือกกองหนึ่งอ่ะอยากจะมีชีวิตที่มัน stable แล้ว ไม่ได้อยากจะมีความรักที่มันไม่แน่นอนนะคะเอออันนี้คือเขาไม่แน่นอนนะดูมองว่าเขายังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ที่จะมั่นคงกับใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมีใครเข้ามาชอบชอบก็ แป๊บแป๊บเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาลักษณะแบบนั้นนะคะคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะประมาณนี้นะ อ่ะเรามาดูคนกองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองที่สอง อุ๊ย คนที่เลือกกองที่สอง หุยใครเลือกกองที่สองอ่ะเป็นรูป หก หกถ้วยอ่ะอุ๊ยขนลุกเลยอ่ะ หกถ้วยไม่กลับหัวด้วยอันนี้ จะบอกว่าอุ๊ย ใครที่เลือกกองที่สองแล้วคิดถึงแฟนเก่ามากๆอยากกลับไปคืนดีเหมือนเป็น energy ที่ เพิ่งเลิกกันมาไหมเหมือนเป็น energy ที่เพิ่งเลิกกันมาหรือไม่ก็ไม่ได้แบบห่างกันนานเท่าไหร่นะคะเขายังคิดถึงคุณแล้วเขายังอยากจะกลับมาอืม อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ นะอยากจะกลับมาปรับความใจเข้าใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงอืมเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ ใครที่เลือกกองที่สองนะก็เป็นพลังงานที่เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะประมาณนี้เดี๋ยวก่อนนะขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วยังไงต่อล่ะกองที่สองไหนดูซิกองที่สองยังไงต่อเนี่ย แฟนเก่าอยากกลับมานะยังคิดถึงอยู่นะคะ ยังคิดถึงยังหวนรำลึกถึงยังมองว่าคุณเนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจเขายังไม่ได้มีใครเข้ามาด้วยนะคะพี่โอไม่แน่ใจว่าตอนเลิกกันมันเหมือนแบบทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเปล่า เออแล้วก็ไม่มีใครง้อใครหรือเปล่า ไม่มีใครง้อใครหรอ หรือว่าก็มีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาโดยที่เหมือนแบบ เข้าใจผิดอะไรบางอย่าง มีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาไหม เอาจริงคน คนที่เลือกกองที่สองอ่ะก็ไม่เบานะ <laughs> ตัวเขาเองอ่ะเขาก็เป็นคนที่ด้วยหน้าที่การงานของเขาอ่ะพี่โอ๋บอกว่าด้วยหน้าที่การงานของเขาอ่ะ ก็จะมีคนเข้ามาชอบเขาเยอะเช่นกันนะคะจริงด้วยด้วยด้วยหน้าที่การงานของเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในหน้าที่การงานเป็นที่รู้จัก นะคะของแวดวงสังคมเขาก็จะมีผู้ใหญ่มีทั้งเพื่อนร่วมงานมีทั้ง อะไรหลายๆอย่างนะคะที่เขาต้องประสานงานหรือร่วมงานลักษณะแบบนั้นนะคะมันเลยทำให้เหมือนเขา ต้องเจอผู้คนเยอะเราพี่โอ๋มองว่าก็ไม่รอดนะมีคนมาชอบเขาเยอะเหมือนกันนะคนกองสองเนี่ยแต่ถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหม พี่โอ๋มองว่าไหนเปิดต่อสิ พี่โอ๋มองว่าเขายังคิดถึงอยู่อะ ยังคิดถึงอยู่แล้วก็ยังผูกพันกับคุณอยู่ พี่โอ๋ไม่แน่ใจว่าตอนที่เลิกกันมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเหมือนกัน เออ ยังคิดถึงอยู่อะค่ะ ยังคิดถึงอยู่เอาจริงนะคนกองเนี้ยผู้ชายคนนี้ก็มีคนมาชอบเยอะเช่นกัน แต่ตัวเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าไปผูกพันกับใครนอกจากคุณนะคะมีคนเข้ามาไหมคุยไหมก็คุยอะแต่ความพิเศษอะพี่โอ๋มองว่าเหมือน เขาก็คุยไปอย่างนั้นอะเหมือนเราเหงาอะเหมือนเราเหงาแล้วก็คุยแก้เหงาลักษณะแบบนั้นนะคะเอาคุยกันเรื่องงานบางทีมันมีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องคุยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทะเลาะแล้วก็เลิกกันไปแต่พี่โอ๋มองว่าความสัมพันธ์น่ะเขายังลืมคุณไม่ได้นะอันเนี้ยบอกไว้เลยว่าคนที่เลือกกองสองนะคะเขายังลืมคุณไม่ได้แล้วเขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมายังไงอืม หึงหวงระแวงเขาบอกว่ากลับมาก็กลัวเกิดเหตุการณ์แบบเดิมขึ้นเพราะว่าเขาต้องทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็จะมีการหึงหวงระแวงไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยกลัวมันจะเหมือนเดิมอีกแต่ถามในเรื่องความรักที่เขามีต่อคุณนะร้อยทั้งร้อยคือเขายัง เขายังแอบส่องอยู่อะ พี่โอ๋ไม่แน่ใจว่าคนที่เลือกกองสองยังมีมีมีโซเชียล หรือมีไลน์มี Facebook มีอะไรกันหรือเปล่า นะยังแอบส่องแอบมองบางทีก็แอบกดไลค์เออแอบเข้าไปดู story อะไรอย่างเงี้ยพี่โอ๋มองว่ามันเป็นแบบนั้นน่ะ เขายังลืมคุณไม่ได้เขายังนึกถึงคุณอยู่แล้วคุณยังอยู่ในใจเขาอยู่แบบ เต็มๆอะนะคะ เออไม่เขาหึงเราอะเราก็หึงเขาอะที่เลิกกันมานะ ไม่เขาหึงเราเราก็หึงเขาอะที่ที่เลิกกันมานะคะ เขายังรอคอยอยู่นะ สมมติว่า ในระหว่างตอนที่คบกันแล้วก็เลิกกัน มันมีปัญหานู่นนี่นี่นั่นเนาะ เขาก็ เขาก็รอคอยวันหนึ่งที่คุณจะเข้าใจเขาแล้วกลับมาคุยกับเขาลักษณะแบบนั้นนะ มีโอกาสที่จะกลับไปคืนดีไหมคนกองสองอ่ะ พี่โอ๋มองว่ามีโอกาส มีโอกาสที่คนกองสองจะกลับไปคืนดีกับแฟนนะคะ กลับไปทำความเข้าใจหรือคืนดีกับแฟนนะ ขออีกใบซิ โห แล้วก็มองว่าตอนนี้คุณเหมือนเป็นอิสระแล้ว เออ เป็นลักษณะแบบ คุณก็มีความสุขดีนะ ไปส่อง Facebook หรือว่าในโซเชียลของคุณ คุณก็ดูมีความสุขดี ดูเป็นอิสระดีนะ ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนกับการที่ไม่มีเขาอะไรเงี้ย แต่พี่โอก็ไม่แน่ใจว่าตัวคุณเองอ่ะ คุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า จริงๆแล้วลึกๆแล้วว่าตัวคุณเองก็ยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่าอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ อืม มีโอกาสจะได้กลับไปไหม มีโอกาสนะคะ ขออีกสิ คนกองสอง รูปแฟนเก่ากลับมานะคะ หกถ้วยเลยนะ ชัดเจนเลยแหละ โอ้ มีโอกาสค่ะ ช้าสุด ช้าสุดหกเดือน เร็วสุด อะ เร็วสุดไม่เกินสองเดือน พี่โอมองว่า หรืออาจจะก่อนหน้านี้ก็ได้นะ หรืออาจจะก่อน หรืออาจจะก่อน สองเดือนก็ได้นะ มันอยู่ราวๆนี้แหละ ไม่น่านานนะ ดูเหมือนกับกองนี้ยังมีความผูกพันกันอยู่เลยนะคะ แสดงว่าเพิ่ง เพิ่งตัดขาดกันมาไม่นานสักเท่าไหร่ นะ พี่โอ๋มองว่าเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ คนกองสองก็ประมาณนี้นะคะ แฟนเก่านะคะ หรือคนที่คุณคิดถึงอยู่ณตอนนี้นะคะ เขายังรักคุณอยู่ เขายัง เขายังลืมคุณไม่ได้ แล้วพี่โอ๋มองว่าไม่ว่าจะมี ผู้หญิง หรือสาวๆเข้ามาในชีวิตของเขาค่ะ มัน มันไม่เหมือนกันนะ เพราะเขามองว่าคุณนะคือคนที่สามารถเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกในความรักของเขาได้นะคะ พี่โอมอง มองแบบนั้นนะ ดูเหมือน อืม จะยังรักคุณอยู่นะ มองว่ามีโอกาสจะได้กลับมานะคะ คนเลือกกองสองนะจ๊ะ อ่ะ กองที่สาม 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 พี่โอไม่แน่ใจว่าคนที่เลือกกองที่สามอ่ะ มันเหมือนเพราะความห่างไกลหรือเปล่า จริงๆอาจจะไม่ได้เลิกกัน หรือไม่ได้บอกเลิกกันนะ เป็นลักษณะเหมือนอยู่ดีๆก็ห่างกันไปเฉยเลย กองที่สามนะ คนที่เลือกกองที่สามอะ เกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่า เหมือนอยู่ดีๆ อ้าว ห่างกันไปเฉยเลย อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะได้กลับมาไหม เปอร์เซ็นต์ก็ กองนี้ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พี่โอพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ Two of Wands นะคะ แล้วก็ King of Wands Nine of Cups Nine of Swords ไหนมาเปิดเพิ่มหน่อยสิ ขยายกองที่สามนะ มีโอกาสไหมก็มีโอกาส แต่ทีเนี้ยต้องเหมือนแบบ ต่างคนต่างเขาเรียกอะไรอ่ะ ต่างมีอีโก้ อืม ต่างคนต่างมีอีโก้อะกองเนี้ย อยากกลับมาไหมอยากกลับ ต่างคนต่างมีอีโก้ โอ้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าจากพลังงานจากหน้าไพ่นะ เหมือนแบบตอนที่เลิกกันมา ก็ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกัน น่าจะมีปัญหาอะไรหลายๆด้านเลย ไม่ใช่ บางทีปัญหาไม่ได้เกิดจากแค่เรา นะคะ อาจจะเป็นครอบครัว หรืออาจจะเป็นเพื่อน หรืออาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เข้ามามีบทบาทในการทะเลาะกันก่อนจะเลิกกันนะ พี่โอ๋มองว่าเนี่ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่าง จริงๆแล้วอะต่างคนต่างก็ยังรักกันแต่ มันมี อะไรกั้นบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะทำให้กลับมาคืนดีกันได้ แต่ถามว่าต่างคนต่างยังรักกันอยู่ไหม ต่างคนต่างยังรักกันอยู่นะ กองที่สามน่ะ แต่เหมือนยากที่จะกลับมาคืนดีกัน ไม่รู้เรื่องอะไรนะ ขอเปิดต่อ คนที่สาม กองที่สามรู้ดีแหละ อืม มันเรื่องอะไรหรอ ทำไม ยังรักกันแล้วถึงกลับมาคืนดีกันไม่ได้ ยังรักกันแล้วถึงกลับมาคืนดีกันไม่ได้ มันเรื่องอะไร อืม อีโก้ด้วยแหละ เนี่ย พี่โอบอกแล้วว่ากองสามไม่ค่อยยอมกัน อืม อีโก้ไม่ค่อยยอมกันเนี่ย อีโก้อันทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้า ถ้าตัดเรื่องตรงนี้ไปอ่ะ เหมือนบางคราว เหมือน เหมือนเวลาพูดอะไรบางอย่างลั่นวาจาไปแล้วอ่ะ คำไหนคำนั้นอะไรอย่างเงี้ย บางที มันก็เปลี่ยนแปลงได้นะ ถ้าใจเราไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่มีความสุขนะ ไม่ว่าจะไปคบใครอะ เรา มันก็เป็นแบบนี้อะ ลักษณะแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจากคำแนะนำจากไพ่นะคะ ทำตาม ทำตามที่หัวใจเราเรียกร้องนะคะ อืม อยากทำอะไรทำเถอะค่ะนะคะ โอ้ จริงๆด้วยอ่ะ ตอนที่เลิกกันมาค่อนข้างหนัก ทะเลาะกันหนักมาก เหมือนแก้วที่มันร้าวแบบร้าวมาก แตกเป็นเสี่ยงๆอ่ะ มันไม่สามารถแบบ เออ ประกอบให้เหมือนเดิมได้ ลักษณะแบบนั้น คือมันทะเลาะกันหนักมากๆจริงๆ จะกลับไปยังไงล่ะ แต่ก็ ตอนที่มันมีความสุขกันเนี่ย มันมี มีความสุขกันมากเลย อืม แต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บอะค่ะ พี่โอ๋ไม่แน่ใจว่ามันเรื่องอะไรนะ แต่ มันไม่เห็นมีเรื่องของมือที่สามนะ มีเรื่องเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่า เออ มันเหมือนมีเรื่องเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่า เนี่ย แล้วตัวเขาก็ยังไม่ได้มีใครด้วยนะ ไม่ได้มีใครนะ The Star เป็นลักษณะเหมือนแบบ อืม ไม่ได้มีใครก็ยังรู้สึกว่าคุณเนี่ยก็คือคนที่ ที่เขารักมากๆตอนนั้นน่ะ แต่คือมันเหมือนมันกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะ เป็นลักษณะแบบนั้น ทำไมนะ ทำไมถึงกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้นะ กองที่สาม เคยทำงานร่วมกันเหรอ คุณและเขาเคยช่วยเหลือเจือจุนกันด้วยนะ ต่างคนต่างช่วยเหลือเจือจุนกันนะคะ เป็นลักษณะของการช่วยเหลือนะ หกเหรียญ นั่นแหละ เรื่องทั้งเรื่องคือต่างคนต่างมีอีโก้แรงทั้งคู่เลย เป็นคนไม่ยอม เป็นคนแข็งอะ เป็นคนแบบแข็งใส่กันทั้งคู่เลย มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันต้องนึงแข็งคนคนนึงอ่อน ไม่งั้น ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นะพี่โอมองว่าเหมือน อีโก้อะค่ะ คนกองสามต่างคนต่างรักกัน ทะเลาะกันนี่ก็เรื่องอีโก้ทั้งนั้นเลย เรื่องไม่ยอมกันนะคะ ประมาณนี้ต่างคนต่างจะเอาชนะ ฉันอย่างงู้นเธออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แต่พี่โอบอกว่านะ คนกองสามอ่ะ อาจจะยาวเลยนะ อาจจะนานมากๆเลยอ่ะ เหมือนคนกองสามอ่ะ ต่างคนต่างก็ยังโสดนะ ไม่ได้มีใคร แต่ทีเนี้ยในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันไหม มีนะ มีนะ เหมือนเรื่องบางเรื่องมันคลี่คลายแล้ว อ๋อ เรา เราเข้าใจผิดหรือมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มัน มันได้รู้ได้เห็น เออ จากเรื่องราวนั้น อืม อาจจะใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ที่จะกลับไปคืนดีกัน ถามว่ามีโอกาสไหม ห้าสิบห้าสิบ แล้วกัน พี่โอมองว่า มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ หรืออีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอยู่ในแดนไกลแล้ว หรือไปอยู่ต่างถิ่น บางคนอาจจะมีการโยกย้ายไปเรียน บางคนอาจจะมีการโยกย้ายไปทำงานต่างถิ่น ต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจ กันลักษณะแบบนั้นนะคะ เป็นลักษณะของต่างคนต่างยังรักกันอยู่ อืม ยัง ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆ คิดถึงอดีตที่มันผ่านมาที่มันดีๆกันอยู่นะคะ แต่แค่มองว่า อีโก้ด้วย ต่างคนต่างไม่ยอมกัน แล้วไม่กล้าที่จะมาปรับความเข้าใจกันลักษณะแบบนั้นนะคะ เพราะเหมือนมันมีเรื่องราวที่มัน ใหญ่ๆมาแล้วอะค่ะ เหมือนลั่นวาจาไปแล้ว แล้วแบบกลับไปยังไงล่ะ หรือทะเลาะกันหนักมากๆเลย มันไม่สามารถกลับไปได้แล้วอะค่ะ แต่ตัวคุณเขาก็ยังรักกันอยู่นะคะ มีโอกาสไหม ห้าสิบห้าสิบ นะคะ คนกองที่สาม ที่จะกลับไปคืนดีกันไหม มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่อาคาสำหรับแฟนเก่า เลือกกองไหนนะคะ อย่าลืมพิมพ์แล้วบอกกันด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะพบกับความรักที่ดีนะคะ ส่วนใครที่คิดถึงแฟนเก่านะคะ อยากกลับไปคืนดีนะคะ ก็ขอให้สมหวังแล้วก็กลับไปคืนดีกันเร็วๆนะคะ